เรื่องใหญ่ DSI อนุมัติรื้อคดีแตงโมแล้ว รื้อคดีแตงโม ล่าสุด อาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ ได้ออกมาโพสต์เอกสาร DSI ระบุว่า ด่วน กรมสอบสวนคดีพิเศษอนุมัติให้ทำการสอบสวนคดีน้องแตงโมแล้ว วันนี้ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด พันตำรวจตรียุทธนา แพรดำ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้อนุมัติให้ทำการสืบสวน เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงเบื้องต้นว่า กระบวนการดำเนินคดีเกี่ยวกับการเสียชีวิต ของนางสาวภัทรธิดาหรือว่าแตงโม มีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมทางอาญาหรือไม่ และมีบุคคลหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเกี่ยวข้องหรือไม่ อย่างไรก็ตามมาตรา ยี่สิบสามทับหนึ่ง วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ พศสองห้าสี่เจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยมอบหมายพันตำรวจตรี ธนพล ดิษฐธรรม ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีพิเศษ เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการ และแจ้งผู้รับทราบต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบ ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิต ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ